สวัสดีครับอยู่กับช่องพี่นนท์ดัมซิ่งนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราจะมา เซอร์ไพรส์ของขวัญวันเกิดกันนะครับ
อันนี้อะไรครับ
เดี๋ยวเราจะ อันนี้เครื่องรถครับ
เร็วๆครับมันจะหมดเวลาครับ
โอ้ วันนี้หมดแล้ว นี่ก็เพิ่งเสร็จนะ อันนี้เป็นของขวัญนะครับ กล่องเล็ก อ่ะลงใครมาวะ
โอเค
เออ ของขวัญอาจจะไม่มีค่าแต่ว่าผมให้ด้วยใจนะครับ อ่า
ส่องไฟหาตัวเองสิ
อืมเนี่ย
ไป
เดี๋ยวเราจะไป ให้ของขวัญกันเลยนะครับไปทางนี้เลย
ไป ใช่ไหม ครับ เกือบตายครับ ไปครับ ไปครับ ไปครับไปครับ
อยู่กับช่องนะครับตอนนี้เราก็จะมาถึงแล้วนะครับ เข้านะครับ
พี่นนท์เงินใคร เงินใครที่ให้ซื้อน้ำแข็งอ่ะ
ไปครับ ไปครับ
นี่
ครับครับ ออกก่อน
สุขสันต์วันเกิดนะครับเนี่ย เฮ้ยเปิดเลนแบบ ศูนย์จุดห้า ได้นะ
No ขอยี่สิบบาทได้
ขอบคุณครับ
เฮ้ยถ่ายรูปก่อน
ห่อห่อมาเยอะมากเลย
กูผมมันไม่มีปัญญาซื้อแหวนซื้ออะไรหรอกซื้อทองหรอกพี่ เฮ้ยเฮ้ยดูนะครับขาวจะแกะ
เข้าไหม
เฮ้ยรีบแกะเถอะ
ไม่ต้องแกะใช่ไหมเอาไปแกะพรุ่งนี้แล้วกันเนาะ
อยากเห็นก็แกะเลย
เออ
ฮะ
ถ้าอยากเห็นก็แกะว่ะ อาจจะไม่มีค่าแต่ว่าผมให้ด้วยใจนะครับ
พี่โบมาอยู่เฉยๆสิ
ถุงแบบนี้รู้เลย
อยู่เฉยๆเลยค่ะ
อะไรไม่เขาอะขอถุงร้าน <laughs> นี่มาร้านห่อ
แกะเลยเหรอ
แกะดีไหมนะ
ข้างในมันคือ มันจะเป็นแบบกล่องหลายชั้น ให้แกะยากนะครับ
แกะเลย
เอาแล้วแต่ <laughs> แหวนทองสิบบาท
ดีไหมแกะดีไหม
<laughs>
ห่อมาเลือดมากเลยนะ
กูให้มันอยู่นิ่งๆให้กูอ่ะ
โอ้กว่าจะห่อได้รู้ไหมใช้เวลากี่วัน
อยู่นิ่งๆ
นนท์ได้ห่อไหม
อยู่
ใครห่อให้
ว่าจะไปห่อ
นิ่งๆหน้าห้ามขยับ
แต่ว่าก็ผัดผัดไปเรื่อยๆอันนี้ซื้อตั้งแต่ประมาณสองสามเดือนละ
มั่วซื้อมาทำอะไรสองสามเดือนที่แล้ว
เอ้า ซื้อเก็บไว้โดยวันเกิดเฉพาะเลยนะเนี่ย
มันไปซื้อตอนไหน
แกะดีๆแล้วห่อต่อแล้วค่อยไปแกะพรุ่งนี้
เพื่ออะไรคะ
เอา
ไม่กูเมื่อกี้อะโทรศัพท์กูจะแบตหมดแล้ว
ดูนะครับ
อืม
แกยากไหม
ถ่ายคลิปที่ยังมีไปเที่ยวอีกแล้วเอาไปกิน
โอ
เออ้
หรือค่อยใส่เพลงเอาก็ได้
คุณครูบอกไม่คุณก็เรื่องสิ
ดูนะครับ แกะนานๆหน่อยจะได้ครบแปดนาที
เอาเมื่อกี้นี่ได้เหรอตัด
<laughs> ตัดต้องตัดนะ เป็นเอ่อกล่องดินสอนะครับท่านผู้ชม
เฮ้ย คอลีน เออกูว่าอยู่กล่องที่อะไรคอลี
ฟิว
อ๋อลืมลืมลืม
<laughs> ซื้อสีให้นะนี่
สุขล้ำสุข
เวลาแบบเออแบบ ให้ลูกได้ใช้สีไง
อุ้ย
ว้า
ข้ามไปขั้นนี้ลูกเลย
ว
โอ้ยบัวบัวบัวกูเฮ็ดยูทูบเบอร์นั่งสแปะแดกห่าง
อ้าวสีนะครับสีนะครับนี่เดี๋ยวดูกล่องก่อน
เออสีแย่
อันนี้ราคา พันพันกว่านะครับสีนี่ นี่ครับ สีเอ่ออะไรนะคอลีนวะ
ใช่
นี่ครับอ่ะ
ข้อลีนนี่เป็น
ซื้อสีให้
คันจมูกมากเลย
สีสีน้ำเหรอ
ที่แหบ
อุ้ย บอกไปด้วย
เออ
เฮ้ยแกะดีๆ
จ้างร้านไหนหอวะ ร้านเก้าบาทวะ
ไม่ใช่มีของขวัญอีกชั้นหนึ่งนี่
แกะดีๆ
หกเซต
ปิดคลิปเลยนะ
อะไร pencil
เนี่ย
อ่ะแกะแกะแกะ
เนี่ย
อ่านค่ำไงอย่าง
อาแกะเถอะ
เฮ้
ก็เก๋ไม่ได้
เอฟซีอย่าใจร้อนนะดูให้จบนะ
โอ้กล่องได้หนังเนี่ย เบื้องหน้าเขาดีกว่าหน้าเขางามกว่า
คงก็ไม่มีปัญญาซื้อแบบของแพงๆให้หรอก
ครับ
<laughs> ก็มีแค่นี้แหละ
ดมไอ้รัสเซีย
ผมไม่กินแล้ว
ไม่ใช่ไรวันที่ไปซื้อเงินเดือนยังไม่ออก <laughs>
แกะเถอะ
หยอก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 
เออ
แกะดีๆว่ะเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรครับเนี่ย
มีในสวน
<laughs>
ใครจะมีอยากให้จะกดแล้วใช่ไหม
อ้าวเห็นแค่เนี่ย
อ๋อที่โดนถามเขานะ
อะไร
เออเขารู้แล้ว
ถามอะไร
เขารู้แล้วไง
เอาไม่ทายตัวละเท่าไหร่นี่เอา
ก็เขารู้แล้วไง
เอาให้ทายตัวละเท่าไหร่นี่เอา
อุ้ย เสื้อคู่ไหมเนี่ย
ไม่ซื้อให้คนเดียว
เสื้อขี้ ทำไมต้องซื้อ
ตัวละพันเลยนะนี่
พี่นนท์ถามเขาว่าตัวเนี้ยรู้จักไหมใช่ไหม
<laughs> ไม่ใช่ ก็ถามอยู่
ขออนุญาตปิดคลิปแต่เพียงเท่านี้นะคะกูหัวเลย
ตัวใหญ่ปะเนี่ยอุ๊ย
นี่ครับ ใส่ได้ไหม
เอาไว้ตรงนี้ดิ
ใหญ่มั้ง
ลองเทียบดูสิ
ไม่ไหวก็ไปนอน ฝันดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆใส่ได้
น่ารักไหม
อ่ะ
หรือว่าแล้วทำไมวันนั้นถึงถาม
<laughs>
อ่ะอ่ะให้เบิ่งเอง
ถามว่าตุ๊กตาสามตัวนี่นะไม่ได้ถามว่าใส่ชื่อ มันอ่านง่าย
ตัวละตั้งฮะ
แล้วไง แล้วไงต่อ
อะไร
ครบยัง
ก็มีแค่นี้แหละ ของขวัญมันเกิดสองรอบแล้วนะ เมื่อเช้าด้วยนะ
เออรู้แล้วโอ้ยเมื่อเช้าตกใจมากอยู่ดีเงินเข้าบัญชี
สามหมื่น เบาๆ
เออ ใส่หมดละ
โอ้
กดกดมาแล้วสามหมื่นอ่ะ
โอ้
กดมาสองรอบรอบแรกสองหมื่นรอบสองหนึ่งหมื่น
กดอะไรเร็วเลย โอ้โห ไหนเราเทียบอีกตัวหนึ่งดูซิอีกตัวหนึ่งเป็นไซส์ S X หรือเปล่า
จริงไหมแล้วทำไมไม่ซื้อมาเหมือนกันล่ะ
มันไม่มี ของแท้ครับนี่
เออเอามานี่เถอะ
เออ
กูรู้สึกว่ากูกินอยู่
ไหนเทียบดูซิใส่ได้ไหม
เห็นว่าชอบสีขาวก็ซื้อแต่สีขาวเนาะ
เอาเอาเขาไว้ใส่ไง ก็เห็นว่าใส่สีขาวแล้วมันสวย
เสียสิ่งเพราะว่าเปิดเพลง
ดีละ
ดีใจไหม
ดีใจเขินมากเลยขอบคุณนะคะ
เออ
ยกวัดเจียววันนี่แม่
เชื่อไหม
ฮะ
เขาไม่เคยให้ของขวัญวันเกิดแฟนมาก่อนเลย แบบห่ออย่างนี้แบบอย่างนี้เลย
ก็ดีแล้วไง
อืมอันนี้เขาให้ครั้งแรก
ทำดีแล้วค่ะ
แกบอกว่าให้ยกให้หมดกูไม่รู้กูก็ไม่ได้ยินว่ายกให้หมดกูก็ยกให้หมด
นี่ครับ เอาไปเก็บเร็วเดี๋ยวมันจะเปื้อน
เออ เอากางเกงกลับบ้านด้วยนะวันเนี้ย
เอา หูมีของขวัญวันเกิดเฮ้ยไปเอาของขวัญวันเกิดเขามา
ไม่ไม่ไม่ลูกเพลงได้สองคนพอ
อืมอีกอย่างอยู่อะไรของเสียงออกก่อนตัดออกในเด้อคนนี้เด้อ
มันไม่ได้ยิน
เอาไม่ได้ยิน
เก็บก่อนเร็ว เดี๋ยวมันจะเปื้อน เนี่ย สวยมากเลยอะเสื้อเนี่ยเห็นมันน่ารักดีไงเลยใส่มาให้เอ้ยเลยซื้อมาให้
เลยใส่มาให้
โอเคครับ อาดอีก
รีวิวสิ กี่บาทจะไม่รู้ราคาเลยอ่ะ
ตัวละแปดร้อยเก้าสิบ ทำไม
อะไร
เขาใส่ได้เลยนะนี่ขนาดไซส์
อืม
S อะ
ใช่เขาก็เลยว่ามันตัวใหญ่ไง
เขาอะซื้อสามตัวแต่เขาไปสุรินทร์แล้วเขาก็ให้น้องเขาหนึ่งตัว
อ๋อ
ตอนแรกก็ซื้อมาอีกตัวหนึ่งเป็นมันเป็นเสื้อคู่ไง ไปหาน้องแล้วก็เลยให้น้อง ใส่นะไปซักแล้วก็ใส่นะ
เสื้อแม่เขายังไม่เคยใส่เลย
ได้ถ่ายไหม
ถ่าย ถ่ายแล้ว
โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายครับ
ยูบองนี่ค่ะ ถ่ายยูบองว่ะ
เสียนปัด